วิธีดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเพื่อรอรับเงิน 800 บาท โครงการคนละครึ่งเฟส5 ให้เข้า Play Store หรือ App Store นะคะ บนมือถือของแต่ละคนนะ อันนี้เป็น Play Store นะคะ เป็น Android เนาะ เราก็พิมพ์ว่า เป๋าตังนะคะ นี่โชว์ขึ้นมาเราก็กดเลยค่ะ แล้วก็ทำการติดตั้งนะคะ กดติดตั้งปุ่มสีเขียว แล้วก็รอมันโหลดสักครู่นะคะ ถ้าอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆนี้เร็วนะคะ ก็จะดาวน์โหลดได้เร็วนะ แต่ของรถเนี่ยไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะ ใช้บนมือถือเนาะ พอติดตั้งเสร็จนะคะ ก็กดคำว่าเปิดเลยค่ะ ให้กดคำว่าถัดไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นค่ะ ติ๊กที่คำว่ายินยอมนะคะ ให้ขึ้นเป็นขีดถูกแบบนี้แล้วกดยืนยันนะคะ จากนั้นนะคะให้ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ กดถ่ายรูปเนาะแล้วก็กดคำว่าอนุญาตค่ะ แล้วก็นำบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะคะ มาวางให้อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ นะคะ ก็จะมีตราครุฑเนาะอยู่ในวงกลม แล้วก็รูปของเรานะคะ ที่อยู่บนบัตรเนี่ยก็จะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เขาก็จะโชว์เลขบัตรประชาชนมานะคะ ทุกคนเมื่อกี้นะรถไม่ได้กดถ่ายรูปนะ คือมันสแกนอัตโนมัติเลยอะแล้วมันก็โชว์นะคะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะ แล้วให้เราใส่เบอร์มือถือไปนะคะ เสร็จแล้วให้กดขีดถูกนะคะ เสร็จแล้วให้กดถัดไปค่ะ แล้วนะคะเขาก็จะส่งนะคะ รหัส OTP มายังเบอร์โทรศัพท์ที่เราได้ใส่เข้าไปนะคะ มาแล้ว 491289 ค่ะ ทีนี้นะคะก็ รถนะคะมีแอปกรุงไทย Next นะคะ ก็จะสามารถกดคำว่าแอปกรุงไทย Next ไปเลยเนาะสำหรับใครที่ไม่มีนะให้กดสแกนใบหน้านะคะ ก็คือเดี๋ยวรถจะกดสแกนใบหน้าดูนะคะ กดสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนใบหน้านะคะ กดสแกนใบหน้าอีกรอบเนาะ แล้วก็กดอนุญาตค่ะ โอ้โหนะคะทุกคน <laughs> น่ากลัวจังเลยนะคะ เราก็ขยับหน้านะคะให้เข้าใกล้ มันจะมีคำพูดขึ้นนะคะ ว่าให้เราขยับใกล้หรือไกลนะคะ แล้วก็กระพริบตา แล้วก็ถือมือถือค้างไว้ แล้วเขาก็จะบอกว่ากำลังตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบเสร็จนะคะทุกคน เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะคะ เป็นรหัสพิน 6 หลักเนาะ มันก็จะ เด้งเข้านะคะ แอปเป๋าตังโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ถ้าโชว์แบบนี้ให้กดปิดค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะก็รอนะคะ หลังจากนี้ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ก็คือ มันจะมีคำว่าสมัครโครงการนะโชว์ขึ้นมานะคะ ถ้าถึง ประมาณวันที่ 19 เนาะของสิงหาคมเนี่ย 19 สิงหาคมเดี๋ยวมันจะมี โชว์ขึ้นมานะคะ ให้เรายืนยันตัวตนนะสำหรับคนเก่าเนาะหรือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนเลย ไม่เคยได้รับโครงการคนละครึ่งนะ มันก็จะมีให้คลิกนะคะว่าเข้าร่วมโครงการเนาะแล้วเราก็ไปกรอกข้อมูลนะคะ เพื่อสมัครเข้าร่วมโครงการเนาะถ้าได้รับสิทธิ์นะเขาก็จะส่ง SMS มาบอกว่าเราได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับคนที่เป็นคนใหม่เนาะที่ยังไม่เคยได้นะ ถ้าสำหรับคนเก่าเราก็แค่กดยืนยันตัวตนทำตามที่เขาบอกเนาะก็แค่นั้นค่ะในวันที่ 19 เนาะอันนี้เราดาวน์โหลดแอปเป๋าตังมาไว้เพื่อ รอสมัครในวันที่ 19 นะคะ โอเคนะคะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับ Rose Thiyada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ